นางวุ้นนี่มีลูกสาวชื่อแหววอายุ18ปีละ ฐานะก็ไม่ค่อยดี มีสามีชื่อนายวอกซึ่งมันก็วอกสมชื่อทั้งกะล่อนเจ้าเล่ห์สารพัด นางวุ้นก็เอือมระอากับนิสัยของผัว คือนายวอกแต่ก็ยังคิดว่ายังโชคดีที่มีลูกแค่คนเดียว แหววนี่เรียนจบป.6 ก็ออกมาช่วยรับเหมาแล่ปลาตัดหัวปลาที่โรงลูกชิ้นใกล้ๆบ้านของนายวอก นายวอกก็มาช่วยบ้างพอได้ค่าเหล้าก็กลับไปไม่คิดจะทำต่อนายวอกออกโรงงานเนื้อตัวก็เหม็นกลิ่นปลาน้ำท่าไม่อาบอะรีบไปซื้อเหล้าก่อน ไปนั่งกินที่ร้านแกล้มกระถั่วที่เป็นของโปรด เพื่อนฝูงก็ด่าทุกวัน ไอ้วอก มึงทำไมไม่อาบน้ำอาบท่าซะก่อนว่าตัวเหม็นบรรลัยเลย ในไก่นะเป็นคนว่า กูอยากเหล้ามากเนี่ยขอกินก่อนเว้ยแล้วค่อยกลับไปอาบ ลูกค้าโต๊ะอื่นเขาก็เหม็นจนบางคนต้องลุกหนี เจ๊เจ้าของร้านก็เลยบอกนายวอกบอกว่าไอ้วอก มึงซื้อไปแดกที่บ้านจะดีกว่ามั้งลูกค้าก็ทนกลิ่นตัวมึงไม่ไหวแล้วแมลงวันก็เริ่มจะบินเข้ามาแล้วนะ แหมกินคนเดียวมันเหงาอะเจ๊ มันต้องมีเพื่อนถึงจะสนุกเพื่อนฉันน่ะมันทนได้ คนอื่นทนไม่ได้ก็จะหัวมันอะไร จะช่างหัวมันได้ยังไง ลูกค้าประจำกูนะ อ้าว ก็ฉันก็ลูกค้าประจำเหมือนกันลูกค้าทุเรศแบบมึงหายไปสักคนในร้านกูจะเจริญกว่านี้ มึงเชิญไปซื้อร้านอื่นเลยเจ๊ก็ไล่ จะให้ไปร้านอื่นให้โง่ฮะไกลจะตายเมาก็เดินกลับไม่ถึงบ้านในวอกนี่ตอบหน้าตาเฉยเลยงั้นมึงก็ต้องอาบน้ำก่อนเอาแฟบฟอกซะมันถึงจะหายเหม็น คนอะไรสกปรก คนที่รับเหมาทำปลาเนี่ยมันเหม็นนะรู้หรือเปล่ามันเหม็นเข้ากระดูกดำเลยเชียวแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันอาบน้ำก่อนก็ได้เจ๊ เออดีถ้าไม่อาบไม่ต้องมาเข้าร้านกูนะ วันต่อมานายวอกก็บอกว่าเจ๊เซ็นเหล้า3 ขวดจะไปกินที่บ้านเอาถั่ว10 ห่อบุหรี่2 ซอง มึงจะเซ็นทำไมมึงรับเงินทุกวันก็ซื้อเงินสด ไปกินวันละครึ่งขวดเหมือนเดิมก็ได้ฉันจะจ่ายทุกวันศุกร์ไงล่ะเจ๊จะได้ไม่ต้องมานั่งกินที่ร้านให้เจ๊ด่า อ้าวแล้วมึงไม่เหงาไงกินคนเดียวอ่ะ ฉันเลิกเหงาเลยแหละคิดดูแล้วอ่ะเมาแล้วก็นอนเลย ไม่ต้องเดินกลับในวอกว่าอย่างนั้น จะเอางั้นก็ได้ วันศุกร์มาจ่ายนะเสร็จแล้วเจ๊แกก็ยอมให้เซ็น นายวอกนั้นทำงานถึงวันศุกร์ก็ไม่ยอมเอาค่าเหล้าไปจ่าย เดินไปซื้ออีกร้านหนึ่งเอามาเก็บไว้2 ขวดเอาเงินที่เหลือไปแทงไฮโล ปรากฏว่าเสียหมดตัว เจ๊ก็รอนายวอกก็ไม่เห็นมาจ่ายจะทิ้งร้านไปทวงก็ไม่ได้ ผัวแกไปขับรถส่งของให้โรงขนม ลูกๆก็ไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพอยู่หอพักทั้ง2 คน แกมีลูกแฝดเป็นผู้ชายกำลังเรียนอยู่มหาลัยทั้งคู่ เจ๊แกก็โมโหมากก็เลยบอกนายไก่นายเขียวเพื่อนนายวอกว่าใครก็ได้ช่วยไปทวงเงินที่นายวอกให้หน่อย ทวงได้นี่กูจะเลี้ยงเหล้าครึ่งขวดว่างั้น นายไก่ก็รับอาสาไปทวง ไอ้วอกโว้ย ไอ้วอกมึงอยู่หรือเปล่านายไก่เดินมาเรียกหน้าบ้านตอนบ่ายเพราะคิดว่านายวอกคงจะกลับมาบ้านแล้ว นายวอกก็เปิดประตูออกมามีอะไรไอ้ไก่ก็เจ๊ที่บ้านเขาให้กูมาทวงค่าที่เอ็งเซ็นของเขาไว้อะเฮ้ย ข้าเดินจะเอาไปให้เจ๊ตั้งแต่เย็นวันศุกร์แล้วล่ะ แต่พอข้าล้วงเงินในกระเป๋าก่อนจะถึงบ้านเจ๊กินนิดเดียว ปรากฏว่าเงินหายว่ะกระเป๋ากางเกงกูมันขาดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ กูอุตส่าห์อาบน้ำแต่งตัวนุ่งขาสั้นนานๆนุ่งที หมดตูดเลยนี่กูก็เป็นไข้มา2 วันแล้วเงินก็ไม่มีซื้อยา อีบุญเมียกูมันก็ไม่สนใจหาว่ากูเอาเงินไปกินเหล้าหมดบอกตายหาซะได้ก็ดี เนี่ยฟังเมียกูว่าเนี่ย นายไก่ก็รู้สึกสงสารเพื่อนควักเงินให้นายไก่300บอกว่าเงินก่อสร้างออกเมื่อวานยังไม่ได้ส่งให้เมียที่ต่างจังหวัดทางภาคอีสาน เอ็งเอาเงินไปหาหมอหายากินซะนะเดี๋ยวข้าจะไปบอกกับอีเจ๊ให้ว่าแล้วนายไก่ก็เดินกลับไป นายวอกก็หัวเราะงอหายโอ้ไอ้ไก่ไอ้โง่เอ้ยจะมาทวงเงินกูกลับมาเสียเงินให้กูซะอีกฮะโชคดีจริงๆเว้ยทีนี้มีทุนไปบ่อนแล้วโว้ย ว่าแล้วนายวอกก็ไปบ่อนแทงไฮโลแต่ก็เสียหมด นายวอกก็ขอยืมเจ้ามือเห็นคนอื่นยืมได้ มึงจะยืมมามึงมีอะไรมาจำนำหรือเปล่า คนอื่นก็มีสร้อยมีแหวนมาจำมึงมีไหมล่ะ นายวอกก็บอกว่าทองอยู่ที่บ้านนะมีขอยืมสัก 3,000 ก่อน เจ้ามือหรือเจ้าของบ่อนก็ไม่ให้บอกว่าต้องเอาทองมาก่อน นายวอกก็กลับบ้านก็คิดหนัก ตอนนั้นนางวุ้นกับลูกสาวกลับมา นายวอกก็แอบเอาหัวหอมบีบเอาน้ำมันมาป้ายตาจนน้ำลายไหลตางี้แดงก่ำเชียว แกเป็นอะไรให้ว่า พ่อร้องไห้ทำไมอ่ะ ก็วันเนี้ย พ่อไม่ได้ไปตัดหัวปลาพ่อปวดหัวหนัก ไปหาหมอมาไปเอ็กซเรย์ดู หมอเขาบอกว่าพ่อเป็นเนื้องอกที่สมองพ่อจะตายทำไมผ่าตัด ก็ให้พี่เตรียมเงินไป 15,000 นายวอกแกล้งร้องไห้หนักนางวุ้นก็บอกว่าเอาไงดีละเงินสดก็ไม่มีถึง 5,000 น่ะ ใช้หนี้เขาก็ยังไม่หมดกู้มาทำบ้านน่ะ พ่อเดี๋ยวพ่อเอาสร้อยหนูไปขายก็ได้พ่อแหวนอีกวงคงจะพอนะพ่อนะ ขอบใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะไปขายแต่เช้าแล้วไปหาหมอ นางวุ้นก็บอกว่างั้นเดี๋ยวฉันไปด้วย เพื่อจะต้องผ่าหมอเขาให้ญาติเซ็นยินยอมจะได้ผ่าเลย อุ้ยยังหรอกหมอเขาต้องนัดวันผ่าเอ็งไปทำงานเถอะผ่าวันไหนแล้วค่อยไปนางวุ้นก็บอกว่าตามใจ พอเช้านายวอกก็เอาทองของลูกไปขาย นางวุ้นก็เตรียมไว้ให้อีก 4-5 พัน แต่ว่ายังไม่ให้รอไปวันผ่าถึงจะให้ นายวอกเอาสร้อยกับแหวนไปขายรวมกันก็ได้เงินมาก้อนหนึ่ง นายวอกรีบเข้าบ่อนแทงไฮโลของชอบ บ้านช่องไม่กลับ นางวุ้นกับลูกก็คิดว่าพ่ออาจจะต้องนอนโรงพยาบาลก็เลยหยุดงานรีบไปที่โรงพยาบาล ไปสอบถามว่าคนชื่อนี้นามสกุลนี้รักษาตัวอยู่ชั้นไหน เจ้าหน้าที่ก็ตรวจดูในคอมก็ไม่มีประวัติมานอนที่โรงพยาบาลหรือว่ามาตรวจอะไรภายใน 2-3 วันนี้ไม่มี นางวุ้นก็เริ่มโมโหแล้วก็คิดว่านายวอกคงจะหลอกเอาเงินไปเล่นการพนันนี่พ่อเองมันล้างผลาญแม้แต่เงินทองลูกก็ไม่เว้น กลับมาก่อนถ้ามึงจะเอาเลือดหัวมันออกซะลูกก็ทำงานเหนื่อยมีทองเท่าหนวดกุ้งยังมาหลอกไปอีกช่างแต่แม่ ไม่ตายเราก็หาใหม่ได้ แหววก็พูดด้วยความรักพ่อไม่อยากจะให้พ่อแม่ต้องทะเลาะกันถึงขั้นตบตีกัน นายวอกกินดื่มอยู่ที่บ่อนง่วงก็นอน เจ้าของบ่อนเห็นนายวอกมีเงินเยอะก็ต้อนรับอย่างดีเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟ เต็มที่มีแต่เหล้าเท่านั้นนะที่ต้องซื้อเอง บ่อนเปิด24ชั่วโมงไม่มีวันหยุดช่วงเนี้ย นายวอกดวงขึ้นแทงได้เงินเป็นหมื่น แอบกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เอาเสื้อมาเปลี่ยนที่บ่อนด้วย นายวอกอยู่บ่อนประมาณครึ่งเดือนก็หมดตัวกลับมา นางวุ้นกลับจากทำงานตอนเย็นเข้าบ้านมาเห็นนายวอกนอนอยู่ก็กระทืบไปที่อกอย่างแรง นายวอกตกใจตื่นอีวุ้นมึงบังอาจมากระทืบกูเลยเหรอเฮ้ยเลวมึงยังจำบ้านได้อยู่เหรอ มึงนี่มันชั่วจริงๆนะ แหววมึงเอาสากกระเบือมาแม่จะตีหัวมันให้แตกเสื้อโกหกว่าจะต้องผ่าสมองไม่เป็นไรเดี๋ยวกูผ่าให้เองอย่าเลยแม่พ่อก็คงจะสำนึกผิดแล้วล่ะถึงได้กลับมาสำนึกกับผีอะไรล่ะเงินหมดสิต่อไปก็แดกข้าวกับเกลือนะมึงอย่ามาแดกกับข้าวที่กูทำ กูไม่แดกหรอก ถ้ามึงใจดำขนาดนี้กูก็จะไม่แดกของมึง กูเหรอใจดำมึงอะไรใจดำของของลูกมึงยังหลอกก็ไปถลุงจนหมดมึงสงสารลูกมันมั่งไหม แหววมันขยันไม่เคยไปเที่ยวเหมือนกับเด็กคนอื่นเขาฮะไอ้ชั่วมึงเป็นพ่อภาษาอะไรฮะเวนกูไม่รู้จะหาถ้อยคำอะไรมาด่ามึงให้เจ็บเข้ากระดูกแต่ไอ้หน้าด้าน นางวุ้นนี่ด่าจนเหนื่อย แหววเอ้ยยกโทษให้พ่อนะลูกนะ พ่ออยากจะรวยพ่อก็เลยทำแบบนี้พ่อหวังดีกับทุกคนนะลูกนะ นายวอกนี่หันมาพูดกับลูกสาวช่างมันจะพ่อหนูไม่โกรธพ่อหรอก ทีหลังก็อย่าไปเล่นอีกสิการพนันมันไม่ได้ทำให้ใครรวยหรอก มึงเห็นไหมอีบุญ ลูกมันยังเข้าใจกูมึงเนี่ยจิตใจทำด้วยอะไรเอาตีนมากระทืบผัวนี่มันไม่ดีมันบาปนะมันจะทำมาหากินไม่ขึ้นนะอีบุญหน่อยมีหน้ามายอกย้อนนะอีวอก ที่มันทำกินไม่ขึ้นก็เพราะมีผัวแบบมึงแหละมึงรีบไปตายตายซะ วันเวลาผ่านไปนายวอกก็ยังทำตัวเหมือนเดิม ทำงานพอค่าเหล้าค่าบุหรี่ก็กลับ ไม่อยู่ทำช่วยเมียกับลูกต่อ ไม่นานก็มีหนุ่มคนหนึ่งมาทำงานที่โรงงานลูกชิ้นเป็นเสมียนหนุ่มนายคนนี้ชื่อนายสมบูรณ์ เมื่อเขาเห็นแหววก็เกิดชอบแหวว ว่าเป็นคนน่ารักไม่สวยอะไรมากมาย แต่แหววยิ้มง่าย เวลาคนแก่ที่มารับเหมายกตะกร้าปลาไม่ไหวแหววก็ช่วย ออฟฟิศนั้นเป็นกระจกก็ทำให้ทุกคนมองเห็นคนงานได้ถนัด แผนกต้มแผนกผสมปั่นลูกชิ้น แผนกรับเหมาทำปลาก็มองเห็นหมด นายสมบูรณ์ก็แอบมองแหววอยู่บ่อยๆพอพักเที่ยงสมบูรณ์ก็นำขนมแพงๆมาให้แหวว บางครั้งก็สอดจดหมายรักมาด้วย สมบูรณ์รู้ว่าแหววเนี่ยไม่มีมือถือตอนหลังก็เลยซื้อมือถือให้เป็นรุ่นที่ยังเล่นเฟซเล่นไลน์ไม่ได้สมัยนั้น แหววก็ดีใจ กลางคืนสมบูรณ์ก็จะโทรคุยกับแหววเป็นชั่วโมงก่อนจะนอนทุกคืน นายวอกรู้ก็อดที่จะดีใจไม่ได้ยิ่งแหววบอกว่าสิ้นปีนี่นายสมบูรณ์จะมาขอนายวอกก็ปลื้มใจมาก เย็นวันนั้นนายวอกก็แอบดักรอนายสมบูรณ์ที่ลานจอดรถของโรงงาน พ่อสวัสดีครับ วันนี้พ่อทำไมมายืนอยู่แถวเนี้ยครับ คือจะมาถามว่า ชอบนางแหววมันจริงหรือเปล่าเห็นมันบอกว่าจะมาขอมันปลายปีนี่เหรอ ใช่ครับพ่อ ผมชอบแหววจริงๆครับ แล้วเองจะให้สินสอดมันสักเท่าไหร่ล่ะ ผมบอกแม่กับแหววไว้ว่า100,000ทอง10 บาท ค่าเลี้ยงคนอีก 30,000ครับเราจะจัดงานไม่ใหญ่นะครับเพราะว่าทางบ้านผมก็ฐานะปานกลางไม่ได้ร่ำรวยอะไร ผมก็เอาเงินเก็บมาแต่งนะครับ แม่กับแหววเขาก็ตกลงไม่ได้เรียกร้องอะไรแล้วพ่อมีอะไรขัดข้องหรือเปล่าครับโอ้ไม่มีหรอกไม่มีแต่พอดีว่าช่วงเนี้ยพ่อป่วยเงินทองก็ไม่ค่อยพอใช้ก็เลยอยากจะขอยืมสัก 5,000 ตอนแต่งก็หักเอาได้มะนายวอกรู้ว่าวันนี้เป็นวันเงินเดือนออก ได้ครับพ่อ นายสมบูรณ์ก็ฉีกซองเงินเดือนหยิบนับให้นายวอก 5,000 แหมขอบใจมากนะไม่เป็นไรครับพ่อ ถ้าเดือดร้อนอะไรก็บอกผมได้นะครับ แต่ว่า แกอย่าไปบอกนางแหววกับแม่มันนะเดี๋ยวมันจะว่าพ่อ ครับครับผมไม่บอกแล้วครับพ่อสบายใจได้ นายวอกได้เงินก็หายไปจากบ้านเข้าบอนเหมือนเคย นางวุ้นก็สงสัยผัวหายไปไหน กลัวเมาหรือจะไปตายที่ไหนเพราะคิดว่านายวอกไม่มีเงินนะคงไม่ได้ไปบ่อน แหววกับแม่ก็เลยหยุดงานตามหาพ่อไถ่ถามเพื่อนพ้องจนรู้ว่าไปอยู่ที่บ่อน นางวุ้นก็เลยให้เพื่อนนายวอกพาไปดูสักครั้ง ไปถึงก็เห็นนายวอกนั่งหันหลังแทงไฮโลอยู่ นางวุ้นโมโหสุดขีดถีบเปรี้ยงไปกลางหลังนายวอกจนหัวทิ่มไปกองอยู่หน้าตักเจ้ามือนักพนันตกใจรีบหยิบเงินจากหน้าเสื่อที่แทงเท่าที่จะหยิบได้นักพนันคนหนึ่งก็บอกอะไรกันวะกำลังจะเปิดถ้วยจะมาถีบกันในวงได้ไง นายวอกก็ลุกขึ้นอีวุ้นอีหาเนี่ยมึงจะมากไว้แล้วนะ มาถีบกันกลางบ่อนเกรงใจคนอื่นก็มั่งสิว่าดึกกูตบคว่ำมึงอยากกลับบ้านไอ้วอก มึงเอาเงินที่ไหนมาเล่นฮะทำไมกูต้องบอกมึงอ่ะเจ้าของบ่อนก็เลยไล่ไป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 พวกมึงไปทะเลาะกันที่อื่นนะ นางวุ้นกับแหววก็เดินกลับนายวอกก็เล่นต่อ เมื่อถึงเวลาที่นายสมบูรณ์มาแต่งถึงเวลานับสินสอดวางในถาดก็ปรากฏว่าขาดไป 30,000 แต่นางวุ้นก็ไม่ได้พูดอะไรรอจนเสร็จงานนางวุ้นจึงถามนายสมบูรณ์ว่า เงินไม่พอเหรอลูก เปล่าครับแม่ พ่อแกเอาไปจากผมรวมทั้งหมด 30,000 นะฮะ พ่อเขาบอกให้หักเอาวันแต่งผมนั้นมีเงินจำกัดก็เลยต้องใส่มาแค่นั้นนะครับ นางวุ้นก็ได้แต่อึ้ง พยักหน้าแหววก็ทำเฉยๆส่วนตัวในวอกเลยยังไม่ตื่นเพราะเมื่อคืนนี้เมาหนัก ไม่นานแหววก็ท้องสมบูรณ์ก็ขอให้แหววหยุดทำงานก่อน แล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านพ่อแม่ของตัวเพราะว่าที่นั่นสะดวกสบายกว่าบ้านแหวว แม่ของสมบูรณ์ก็เห่อหลานคนแรกอยากให้ลูกสะใภ้กับลูกชายอยู่ที่บ้านของตัว เพราะว่าพี่ชายพี่สาวสมบูรณ์ก็แต่งงานแยกเรือนกันไปหมดแล้ว ก่อนที่จะย้ายมาบ้านสมบูรณ์นางวุ้นก็บอกกับสมบูรณ์ว่า อย่าให้เงินนายวอกอีกถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ให้แค่200-300บอกว่าจะเก็บไว้สร้างครอบครัว เงินสินสอดนี่นางวุ้นคืนให้ทั้งคู่ 60,000 เอาไว้ตั้งตัวอีก 10,000 นางวุ้นก็เก็บไว้ยามเจ็บไข้นายวอกก็ขอนางวุ้นนางวุ้นก็ไม่ให้บอกให้ลูกไว้ทำทุนสร้างครอบครัวเพราะว่ากำลังจะมีลูกลูกกำลังจะเกิด อยู่ต่อมานายวอกก็บอกกับนางวุ้นว่าปวดท้องมาก นายวอกบอกแต่เช้ามืดขอเงินไปหาหมอนางวุ้นก็ไม่ให้คิดว่านายวอกโกหกเหมือนเคย อีวุ้นกูปวดจริงๆนะโว้ยกูปวดมากด้วยกูอยากจะหาหมอ ไอ้วอกเอ้ยถ้ามึงปวดจริงก็ขอให้มึงตายไปซะ อย่ามาหลอกให้เสียเวลาแล้วกูไม่เชื่อคำพูดมึงแล้วนางวุ้นพูดแล้วก็ไปทำงาน นายวอกปวดจริงๆจนต้องเดินตัวงอไปบอกเพื่อนว่าช่วยพาไปหาหมอทีปวดท้องเหลือเกิน เพื่อนก็พาไปแล้วก็รีบมาบอกยามว่าให้บอกนางวุ้นทีว่านายวอกอยู่โรงพยาบาลให้รีบไปดูอาการด่วน นี่มันปวดท้องจริงๆนะเนี่ย นางวุ้นก็รีบมาอาบน้ำแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลไปดูอาการนายวอก ปรากฏว่านายวอกถูกเข็นไปห้องดับจิตแล้วนายวอกไส้ติ่งแตกถึงแก่ความตาย หมอบอกมาช้าไปนางวุ้นเนี่ยร้องไห้โห โธ่ไอ้วอก เพราะมึงชอบโกหกก็มึงมันกะล่อนกูถึงไม่เชื่อมึงกูผิดเองที่คิดว่ามึงโกหกเหมือนเคยนางวุ้นก็รวบรวมสติโทรบอกแหววกับสมบูรณ์ให้มารับศพพ่อ นี่แหละท่านผู้ฟังผลของการที่เป็นคนกะล่อนอยู่ตลอดเวลา เวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นมามันก็ไม่มีใครเชื่อถือ ก็เลยต้องตายโดยที่ไม่ได้สั่งลาลูกเมียไม่ทันได้มาดูใจแต่ประการใดโอ้ กัมมุนาวัตตีโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
พูดถึงศีลห้าเนี่ยนะท่านผู้ฟัง มันเป็นศีลสำหรับฆราวาสหรือศีลสำหรับชาวบ้าน แค่ห้าข้อเท่านั้นนะแต่ทำไมถือได้ยากซะเหลือเกิน บางคนก็ถือได้4ข้อบ้าง3ข้อบ้างหรือว่าข้อเดียว ก็ยังดี ยังอุตส่าห์ถือได้ แต่ว่าในจันทร์ที่จะเล่าให้ฟังต่อไปเนี้ย แก ปฏิบัติกับศีลห้านี่อย่างไรครับ อย่างเช่นศีลข้อที่หนึ่งว่าปาณาติปาตาเวรมณีนี่นะ แปลง่ายๆว่าห้ามฆ่าสัตว์ในจันแกก็ฆ่าเป็นอาจินไม่ว่าจะยิงนกตกปลาฆ่าเป็ด หมูหมาขวางหูขวางตาขึ้นมาแกตีดับนี่ตาจัน ศีลข้อหนึ่งของแก ศีลข้อที่สองอทินนาทานาเวรมณี มีหลายคนก็สงสัยว่านายจันแกอยู่ได้ยังไงเพราะไม่เห็นแกทำอะไรเป็นสัมมาอาชีวะ คำตอบก็คือแกลักเล็กขโมยน้อยครับเผลอหยิบ ประทังชีพไปวันๆศีลข้อสามกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี นายจันไม่ได้ใส่ใจว่าลูกเขาเมียใคร อย่าเผลอเป็นสำคัญเจ้าชู้ ข้อสี่มุสาวาทาเวรมณีนายจันโกหกได้ทุกเรื่อง ข้อนี้ไม่แต่นายจัน อีกหลายคนก็ถือได้ยาก บางคนก็อ้างว่าโกหกเพื่อความสบายใจของฝ่ายรับฟัง บางคนก็บอกโกหกเพราะจำใจก็สารพัดจะนำมากล่าวอ้างแต่ว่า โกหกก็แล้วกัน แล้วศีลข้อห้าสุราเมรยะมัชฌปมา อันนี้ ถือยากมาก แต่ก็มีคำอ้างในการผิดศีลมากที่สุดบอกเจริญอาหาร ผสมเป็นยาเป็นกระสายยา เพื่อให้ดูเป็นผู้ชายบ้างเพื่อสังคมบ้าง ที่จริงแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องศีลเนี่ยท่านผู้ฟัง มันเป็นเครื่องกำหนด ความเป็นมนุษย์ว่าถ้าเรา ทำได้ครบถ้วนตามนั้นน่ะ มันจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุดเลยก็คือศีลห้าเนี่ยรับรองไม่ตกนรกแน่นอน ส่วนในจันนี่อยู่ในประเภทบัวในตม รอวันเป็นอาหารของหอยปูปลา ใครๆก็เรียกนายจันว่าไอ้จันขี้เมา เพราะวันๆแกไม่คิดจะทำชีวิตให้มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากสำมะเลเทเมาไปวันหนึ่งวันหนึ่งจนไม่มีใครใส่ใจด้วย นอกจากพวกคอเหล้าด้วยกัน ที่รอแกเพื่อจะกินเหล้าฟรี นายจันนี่เคยอาละวาดชนิดตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กอยู่บ่อยๆจนใครๆก็พากันเบือนหน้าหนีพอนายจันเดินผ่านเนี่ย บางคนเนี่ยมองแกเป็นหมูเป็นหมาตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ทั้งที่เพิงที่แกอยู่ก็อยู่ใกล้วัดแต่ว่าธรรมะจากวัดเนี่ยไม่ได้ซึมเข้าไปถึงแกเลย แกปลูกเพิงไว้พอเป็นที่ซุกหัวนอนเท่านั้น ชีวิตคนที่ไม่รู้จักทำบุญสร้างกุศลคอยจะสร้างบาปสร้างกรรมนี่มันเป็นชีวิตบาปเหลือเกิน วัดที่แกอยู่ใกล้ๆเนี่ย มีคนเอาวัวมาให้พระตั้งแต่ยังเล็กๆเป็นลูกวัว เอามาเพื่อให้สะเดาะเคราะห์พระก็รับไว้แล้วก็เลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีตั้งชื่อว่าเจ้าทอง เจ้าทองตัวนี้เชื่องมากเลย เพราะว่าพระที่ดูแลเจ้าทองท่านฝึกเจ้าทองให้สวัสดีชาวบ้านที่ให้ของกินโดยเจ้าทองจะนั่งลงแล้วก็ยกสองขาหน้าขึ้นมาเหมือนหมาเลย ดูออกว่าเจ้าทองสวัสดีคนได้คนก็ชอบมันน่ารัก เจ้าทองก็เป็นที่โปรดปรานของชาวบ้านแถวนั้นมากทุกวันเสาร์อาทิตย์จะมีตลาดนัดใกล้ๆวัด บรรดาพ่อค้าแม่ขายก็หยิบยื่นผักพวกกล้วยอ้อยแล้วก็ขนมที่เหลือให้เจ้าทองกิน มันจะเดินมาตลาดนัดทีเดียวพอถึงวันตลาดเนี่ยนะ จะผ่านร้านเจ้าของก็จะเรียกชื่อเจ้าทองทองเอ้ยมันก็หยุด พอเขาหยิบของกินให้มันก็นั่งลงไหว้โอ้เป็นที่น่าเอ็นดูแก่ผู้พบเห็นคนดูเนี่ยหัวเราะกันใหญ่ เจ้าทองไม่วุ่นวายกับร้านที่เขาไม่เรียกชื่อมันหรอกนะ ถ้าไม่เรียกมันก็เดินผ่านไปเฉยๆแล้วไม่เคยแวะกินของในกระจาดหรือว่าตะกร้าเองโดยที่ไม่มีคนส่งให้ เจ้าทองจะเดินอยู่แถวตลาดจนตลาดวายนั่นแหละ มันถึงได้เดินกลับวัด วันหนึ่งเจ้าทองหายไปจากวัด พระที่เลี้ยงไว้ท่านก็เกณฑ์เด็กวัดออกตามหารวมทั้งตัวท่านเองก็ออกตามแต่ก็ไม่เจอ จนชาวบ้านมาบอกท่านว่ามีกระดูกวัวกองอยู่ท้ายหมู่บ้านท่านก็ไปดู จำได้เลยว่าเป็นเจ้าทองแน่นอนเพราะว่ากระพรวนคอที่ผูกเจ้าทองไว้มันกองอยู่ข้างกองกระดูกนั่นแหละ ท่านก็ได้รำพึงว่ากรรมใดใครก่อนะทองเอ้ย ท่านรำพึงแค่เนี้ย แต่ในใจยากที่จะรู้ว่าท่านเสียใจแค่ไหนที่เจ้าทองที่แสนเชื่องและรู้ภาษาคนนี่จะถูกทารุณกรรมถึงขนาดนี้ ชาวบ้านที่พบเห็นนี่สาปแช่งคนที่ฆ่าเจ้าทองถึงขอให้มันตายตกไปตามกัน ชาวบ้านต่างช่วยกันฝังกระดูกเจ้าทองไว้ในเขตวัดเพื่อเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ต่อไป พระท่านก็บอกว่าเจ้าทองตายในกระดูกยังมีประโยชน์กับวัด ยังหวังว่ากุศลอันจะพึงมีจะไปสู่แก่เจ้าทองบ้าง ที่วงเหล้าเล็กๆท้ายหมู่บ้านไอ้เจ้านายจันนี่พอเมาก็คุยโว บอกว่าตัวได้วัวมาตัวหนึ่งเชือดเนื้อขายเนื้อไปแล้วแล้วก็เอาเงินมาเลี้ยงเหล้าพวกนี่แหละ แม่กว่าจะฆ่าได้ต้องใช้ไม้ขนาดเขื่องตีแสกหน้ามันครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วทุกครั้งที่ไม้ลงแสกหน้ามันจะยกสองขาหน้าขึ้นเป็น ทำท่าเหมือนวิงวอนขอชีวิตน้ำตามันไหลพรากพรากว่าเจ็บปวดเหลือประมาณ ตัวตีมันหลายต่อหลายทีพอเห็นมันอดทนไม่ตายแน่แล้วก็เลยใช้มีดเชือดคอมัน ชาวบ้านที่เขาฟังก็ชักสงสัยว่าจะเป็นเจ้าทองแต่ไอ้จันไม่ยอมรับว่าตัวขโมยเจ้าทองไปจากวัด เพื่อจะฆ่าขายเนื้อให้ชาวบ้านที่ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าทองแล้วก็ขายจนหมด เงินที่ได้ครั้งนี้นับว่ามากพอสมควร เจ้าจันก็กินเหล้าไม่เว้นวัน วันหนึ่งเมื่อนายจันแยกย้ายกลับบ้านกับพวกระหว่างทางก็เจอกลุ่มอันธพาลติดยา มารุมชิงเงิน ไอ้เจ้าจันฮึดสู้ก็เลยโดนตีด้วยไม้ขนาดใหญ่ เพื่อนแกที่มาด้วยเมาล้มนอนกลางทางเห็นเหตุการณ์ก็ได้แต่จ้องดูไม่รู้จะช่วยได้ยังไง พวกอันธพาลมันตีแกทีก็ยกมือไหว้ขอชีวิตทีนึง ในที่สุดกลุ่มคนร้ายก็ใช้มีดปาดคอแก เสียงร้องของนายจันที่เข้าหูเพื่อนคอเหล้า ก็ทำให้เขาเกือบหายเมาเพราะมันเหมือนเสียงวัวถูกเชือดไม่มีผิด ที่สุดนายจันก็ต้องรับกรรมที่ตัวก่อไว้โดยไม่ต้องรอถึงชาติหน้าเลย กรรมอะไรที่ใครสร้างไว้ผลของกรรมก็จะสนองผู้นั้น ใครสร้างกรรมดีผลดีก็สนองครับกรรมชั่วผลชั่วก็สนองอันนี้เป็นของธรรมดาทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้แน่นอนครับ